ข้าวสารแรง ซี พี ยู หวานต้อง I have ซี พี ยู
ถ้าอยากจำสเปคคอมเทพๆแบบนี้นะคะ ต้อง
I have C P U.
I have C P U. I have C P U.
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 ฝากไว้ด้วยครับกับ I have C P U ครับ
คลิปนี้จัดทำโดย
คาซึฮะตูดหมีโปรดักชั่น
สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง hookhuuk Gaming นะครับ ก่อนอื่นขอพูดถึง Sponsor ก่อนนะครับ ใครสนใจอยากจะเติมเงินสามารถเติมที่ร้านเมฆลาช็อปได้นะครับ โดยถ้าคุณ capture ว่าคุณ Subscribe ที่ช่อง hookhuuk Gaming คุณจะได้รับส่วนลดเพิ่มเติมอีก ห้าสิบ บาทสำหรับการเติมแพ็คเพชรแพ็คใหญ่ หนึ่ง แพ็ค แล้วก็ หนึ่ง ครั้งเท่านั้นนะครับ โปรโมชั่นนี้อาจมีการเปลี่ยนแปลงได้ขึ้นอยู่กับสถานการณ์ตอนนั้นๆนะครับ วันนี้ผมจะมาเปรียบเทียบอาวุธ สี่ ดาวกับ Childe นะครับว่า เอ้ย สี่ ดาวใส่อะไรดีนะครับ โดยจะมี viridescent Hunt แค่ขัด หนึ่ง เพราะว่าขัดเพิ่มเติมไปเนี่ย มันไม่ได้เพิ่มในส่วนของ damage ของตัว Childe ขึ้นมา มันจะไปเพิ่มในส่วนของการรวบ monster ซึ่งจะสามารถรวบได้เร็วขึ้น แล้วก็จะมี damage จากการรวบที่มันแรงขึ้น จริงๆ มันก็เพิ่ม damage ได้แหละ แต่ว่าแค่ไม่ได้ใส่มา เพราะว่าคงไม่มีใครขัด ห้า เนาะ แล้วก็จะมีเทียบกับ Rust ขัด ห้า Stringless ขัด ห้า แล้วก็ Moonmuun ขัด ห้า นะครับ เดี๋ยวผมจะอธิบาย move set ให้ดูก่อนของทั้งแต่ละ สอง รูปแบบนะครับ โอเค อย่างแรกเลยเนี่ย เราจะให้ดูในรูปแบบนี้ก่อน นั่นคือการกด ulti ในโหมด range นะครับ แล้วก็ทำการ normal attack สาม ครั้งและชาร์จโจมตีวน loop สี่ ครั้งครับ ซึ่งผมได้ทำการ test กับมากุอย่างที่คุณกำลังเห็นอยู่ตอนนี้นะ ก็จะเห็นว่าเอาจริงๆแล้วเนี่ยมันไม่ทันนะครับ ไม่ทันหมายถึงว่ามอนมันเข้า phase สองก่อน มันก็เลยได้ไม่เต็มที่ คือโอกาสจะได้ใช้ move set เต็มๆมันยากนะครับ คุณต้องเข้าใจในจุดๆนี้ด้วยนะครับ เอาเป็นว่าคุณก็ทำตามและคันนะครับ rotation เนี่ยจริงๆแล้วคุณต้องกด E กด Q ทุกตัวละครนะครับ มันจะมีแค่ตัวคาซึฮะที่ไม่ต้องกด Q ก็ได้ แต่ว่าต้อง swirl น้ำโดยการให้ Childe กด skill E แปะน้ำก่อนอย่างที่คุณเห็นนะฮะ หลังจากนั้นเนี่ยคุณก็เชิญบรรเลงได้เลย rotation มันจะทันกันนะครับ ถ้าคุณทำได้แบบ perfect ไม่โดน monster ขัดเลย รับประกันการันตีว่า rotation ที่ Childe ซี หนึ่ง จะทำได้แบบไม่ติดปัญหาเรื่อง cooldown แน่นอนครับ แต่ถ้าเกิดคุณโดนขัดคุณต้องวิ่งตามมอน มันก็จะไม่เป๊ะตามนี้นะครับ แต่ไอตัว damage ที่นำมาให้ดูเป็น percentage เนี่ย มันมาจากตรงนี้ครับ กลับมาที่กราฟคุณก็จะเห็นว่าเนี่ยถ้าเกิดว่าคุณทำตามที่ผมให้ดูแบบเมื่อกี้นี้ได้โดยที่ไม่โดนมอนขัดนะ ผมโดนมอนขัดไปทีหนึ่งนะอ่ะคุณจะทำ damage ได้ที่เท่าไหร่และเป็น percentage ยังไงบ้างครับ โดยมันจะแบ่งออกเป็นสีน้ำเงินคือ ulti ที่ติด Vaporize ครับ สีแดงคือ normal attack ครับผม สีเทาคือการ charge attack ครับ สีเหลืองคือ Riptide นะครับ ซึ่งในกรณีนี้คือตัว Riptide ที่เกิดจากการโจมตีด้วยโหมด melee นะครับผม แล้วก็จะมีสักเรื่องของ skill E ก็คือตอนกด E ใส่หน้ามอนนั่นแหละครับ โอเค ทีนี้มาดูกันว่าจะได้อะไรยังไงบ้างนะครับ มันจะแบ่งออกเป็น Elemental Mastery นะครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งคือเป็น Attack Percent ซึ่งก็คือนาฬิกา อี เอ็ม กับนาฬิกา เอ ที เค นั่นเองนะครับ เราจะเริ่มที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ก่อน ซึ่งก็คือตัว Stringless ครับ จะทำ damage ได้ถ้าเปรียบเทียบกับเพื่อนแล้วคือต่ำที่สุดถ้าใส่นาฬิกาเป็น อี เอ็ม ซึ่งมันไม่เหมาะเนาะเพราะอาวุธมันแจก อี เอ็ม ไปแล้วนะครับ ก็จะเห็นว่า damage อยู่ที่แค่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองนะครับ รวมตามกราฟอย่างที่คุณเห็นเลยนะครับ ตัวล่างๆคือมันทัด damage แต่ผมไม่ขึ้นตัวเลขชัดเจนนะ มันขึ้นอยู่กับของด้วยนะครับ มันขึ้นอยู่กับ Balance Artifacts ด้วยนะครับ ทีนี้ถ้าเกิดเปลี่ยนนาฬิกาเป็น เอ ที เค เปอร์เซ็นต์เนี่ยจะได้ที่ หนึ่งร้อยหก เปอร์เซ็นต์ตรงนี้ครับผม ขยับมาที่ Rust จะได้เป็น หนึ่งร้อยหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ถ้านาฬิกาเป็น อี เอ็ม ก็จะแรงกว่าตัว Stringless ที่ใส่นาฬิกา อี เอ็ม คือคือ balance มันเหมาะสมกว่านั่นเองนะครับ แต่ถ้าเกิดคุณตีธรรมดาได้เยอะขนาดนี้มันก็จะเป็น หนึ่งร้อยสี่เปอร์เซ็นต์ แทน แต่ก็ยังเบากว่าตัว Stringless ที่ใส่นาฬิกา เอ ที เค เปอร์เซ็นต์นะครับ ต่อไปคือตัวของ บี พี ครับ บี พี เนี่ยถ้าเกิดว่าคุณใส่เป็น Elemental Mastery จะได้ที่ หนึ่งร้อยสองเปอร์เซ็นต์ นะครับผม ถ้าใส่เป็น เอ ที เค เปอร์เซ็นต์จะได้ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ซึ่งสูงกว่า Stringless อยู่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เนื่องจากว่ามันเติมค่าคีมันทำให้คุณ Balance Artifacts ง่ายด้วย มันก็เลยสูงกว่านะครับ ถ้าเปรียบเทียบกับตัว Stringless ขัด ห้า นะฮะ และ Moonmuun จะทำได้ที่ หนึ่งร้อยห้า กับ หนึ่งร้อยเจ็ด นะครับผม อี เอ็ม คือ หนึ่งร้อยห้า เอ ที เค คือ หนึ่งร้อยเจ็ด อ้าวพี่ แล้วพี่บอกว่าเราควรใส่นาฬิกาเป็น อี เอ็ม ไม่ใช่เหรอ ถ้าเล่นชายทีมไฟ แล้วทำไม เอ ที เค เปอร์เซ็นต์ถึงทำ damage ได้สูงกว่า โอเค อธิบายตรงนี้เลยนะครับ คุณจะเห็นว่าผมเอาไปใช้กับมากุ ผมเองก็ไม่สามารถทำ moveset เต็มๆ โดยที่ไม่โดนขัดได้ครับ มันคือเรื่องของอุดมคติ แต่ในการปฏิบัติจริง ไม่ใช่ว่าจะใช้งานได้ทุกสถานการณ์ครับ โอกาสที่คุณจะตีและไม่ถูกขัดเลยยากมาก ต่อให้คุณยืนรับ damage ก็ไม่ใช่ว่าจะได้ เพราะว่าตี้นี้ทั้งชายคาซึฮะ Xiangling เบนเน็ตไม่มีใครสามารถเพิ่ม interruption resistance ให้กับชายได้เลย หมายความว่าคุณโดนหวดแรงๆ ก็คือกระตุกกระเด็น ฉะนั้น moveset ที่ผมพูดมาแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยที่จะทำได้ในการใช้งานจริง ถามว่าทำได้ไหมทำได้ในแบบโอกาสบางสถานการณ์จริงๆ ฉะนั้นถ้าจะเลือกใช้อาวุธชิ้นไหน ผมแนะนำให้คุณมองที่อาวุธที่มีหลอดสีฟ้าสูงที่สุดครับ ซึ่งก็คือ Stringless กับ Moonmuun ครับ แต่ถ้าคุณไม่สามารถกด ulti ได้ทุก rotation ให้คุณมองที่หลอดสีส้ม ผสมกับหลอดสีเทาครับ แต่ให้คาดหวังไว้ได้เลยว่ามันจะต่ำกว่าที่คุณคิดแน่นอน หมายความว่ายังไง หมายความว่าผมจะเชียร์แบบนี้ฮะ ถ้าเกิดคุณสามารถ rotation ulti ได้ตลอดการใช้ Moonmuun ขัด ห้า การใช้ Stringless ขัด ห้า เป็น choice ที่ดีที่สุดครับ ถ้าคุณไม่สามารถกด ulti ได้ตลอดตลอด การใช้ Rust ขัด ห้า เป็น choice ที่ดูดีขึ้นมาทันทีครับ แต่ก็ยังสู้การใช้ viridescent Hunt ไม่ได้ครับ ฉะนั้นถ้าคุณกด ulti ได้ครั้งต่อครั้ง ยังไง Moonmuun กับ Stringless ดีกว่าครับ เพราะว่าเวลาคุณโจมตีปกติมันไม่ได้เต็มที่อย่างนั้นอยู่แล้วครับ แต่ถ้าเกิดว่าคุณมาใช้ viridescent Hunt เนี่ย ทั้ง ulti และก็ตีปกติมันดีขึ้นทั้งหมด แต่การโจมตีปกติจะสู้ Rust ไม่ได้นะครับ ฉะนั้นก็ลองตัดสินใจกันเอาเองว่ายังไงละกัน อย่าลืมคุณจะต้อง weight แต่ต้องตัดสินใจด้วยว่า เอาจริง ๆ แล้วคุณได้ตีไหม ถ้าคุณไม่ได้ตี ไอหลอดสีส้ม หลอดสีเทา ไม่ได้ติดนะครับ Riptide ยังพอได้ติดบ้างนะฮะ แต่หลอดสีฟ้าคือหลอดที่ชัวร์ๆแน่ๆ ถ้าคุณทำ balance เรื่องของค่า Energy Recharge ได้ดีระดับหนึ่งนะฮะ ลองตัดสินใจดูว่าคุณจะเล่นแบบไหน เอาเป็นว่าอาวุธทุกชิ้นดีหมด แต่ถ้าถามว่าทุกอย่างเสร็จหมดเรียบร้อยแล้วอยู่ในโลกอุดมคติ ยังไงคุณก็ซัดหน้ามอนได้แบบเต็มเหนียวแน่นอน การพิจารณาใส่เป็น viridescent แล้วมีนาฬิกาเป็น Attack เปอร์เซ็นต์ดูดีที่สุดครับ เพราะว่าอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดเปอร์เซ็นต์เท่ากับ Moonmuun นะครับ แต่ตัว viridescent ถ้ามันมีการ rotation พลาดกด ulti ไม่ได้ มันก็จะดูดีกว่า Moonmuun ขึ้นมาทันที หรือถ้า ulti คุณกดแล้วไม่ติด wave คุณจะสู้ viridescent ไม่ได้เลยนะครับ ลองตัดสินใจกันดูแล้วกันคุณจะเห็นว่ากราฟมันไม่ได้ต่างกันมาก แต่ Balance Artifacts ต่างกันทั้งหมดนะครับ โดยการเปรียบเทียบ substat เนี่ยจะมี crit ที่ ยี่สิบ แล้วก็อย่างอื่นอีก ยี่สิบ นะครับผม แค่นี้ก็ยากไตหาและเรื่อง balance ของ เอาเป็นว่าอยากใช้อะไรใช้ balance แล้วต่างกันไม่มาก แต่ Rust ในกรณีที่คุณตีปกติเป็นหลักดีที่สุดแน่นอนครับ ต่อไปนะครับคืออีก move set หนึ่งคือการใช้กด ulti ในโหมด melee แทนนะครับ คุณจะสามารถโจมตีได้แค่ สาม ครั้งชาร์จโจมตีแบบนี้นะครับสาม move set ติดกันนะครับผมด้วยการ weight on substat เหมือนกันเป๊ะๆทุกอย่างเหมือนกับเมื่อกี้เลยส่วนคลิปก็ดูเลยครับวิธีการทำเหมือนเดิมฮะชายกด E แปะน้ำก่อนทำ rotation กด E กด Q ตามนั้นเลยนะครับผม rotation นี้เวลาใช้งานจริงๆ จะไม่สามารถสู้กับ rotation ที่แล้วได้ เดี๋ยวเราจะมาดูเรื่องเปอร์เซ็นต์กันอีกทีหนึ่งนะครับ แต่ถ้าเมื่อไหร่คุณใช้งานกับมอนกลุ่ม แล้วคุณต้องการกด ulti ให้โดนมอนรอบตัว rotation นี้จะแดก rotation ที่กด ulti ในโหมด range แบบขาดลอยขึ้นอยู่กับสถานการณ์นะครับ หมายความว่ามอนเดี่ยวคุณไปใช้ rotation เมื่อกี้ได้เลยครับ โอเค มาถึง rotation นี้ตามกราฟเลยฮะ คุณจะเห็นว่ามอนเดี่ยวมันจะดูแย่ลงกว่า rotation เมื่อกี้ทันทีครับ เพราะจากเดิม Stringless มันอยู่ที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ใช่ไหม กลายเป็นแค่ เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์แล้วครับ ทุกอย่างลดลงทั้งหมดตาม percentage เลยนะครับ แค่ Rust มันแย่ลงมาอีกหน่อยนึง เพราะว่าคุณทำการ normal attack กับชาร์จน้อยลงครับ viridescent ก็ดูแย่ลงมาครับ แต่อาวุธอย่าง Stringless แย่ลงไม่เยอะเท่าไหร่ และ Moonmuun แย่ลงไม่เยอะเท่าไหร่ มันกลายเป็นว่า Moonmuun กลายเป็นอันดับหนึ่งอย่างชัดเจนครับ ส่วนเรื่องการเปรียบเทียบเนี่ยก็อยากใส่อะไรใส่นะครับผมแล้วแต่สถานการณ์เอาเป็นว่าถ้าคุณเล่นกด ulti ในโหมด melee ควรใช้ที่สุดตอนที่คุณต้องการจะกดให้โดน monster รอบตัวคุณ แต่ข้อเสียคือใช้ Energy เยอะกว่าด้วยนะครับ ฉะนั้นหมายความว่าโอกาสที่คุณจะกด ulti ต่อได้เนี่ยยากขึ้นอีกนะครับ ถ้าเปรียบเทียบกับ rotation เมื่อกี้ซึ่งคุณได้ Energy คืน ยี่สิบทันที คือใช้ไป หกสิบ แต่ได้คืน ยี่สิบ เท่ากับใช้ สี่สิบ นั่นแหละเนาะ แต่มันแจกให้ไรเดนได้ หกสิบ เต็มๆนะฮะ โอเคสำหรับกราฟนี้ก็ตามนี้นะครับ มันก็จะเหมือนกับกราฟเมื่อกี้แหละนะครับผมเพียงแต่มันมีการลดหลั่นอะไรลงมานะครับผมแค่นั้นเองนะครับไม่มีอะไรมากกว่านี้นะฮะถามว่าแล้วถ้าคุณจะเปลี่ยน move set จาก normal สาม ซี เป็น เอ็น สอง ซี หรือ เอ็น หนึ่ง ซี ได้ไหม เอ็น หนึ่ง ซี แรงสุดครับ แต่อย่าลืมนะฮะเก็บ stamina ไว้หลบตีนกันด้วยนะครับ ฉะนั้นก็สำหรับคลิปนี้มีไว้เท่านี้ก็แล้วกันนะครับ ส่วนคนที่ไม่มี Kazuha คุณจะเปลี่ยนไปใช้ซูโครสก็ได้นะครับ ถ้าคุณเปลี่ยนไปใช้ซูโครส rotation ทำแบบเมื่อกี้นี้เลยครับ แต่มันจะแรงกว่า Kazuha ซี ศูนย์ ครับ เพราะว่าซูโครสแจก อี เอ็ม ให้เราได้เวลาเรากด ulti นั่นเองนะครับ แต่ว่าเรื่องการโจมตีปกติอะไรแบบเนี้ยมันก็จะเบากว่า Kazuha คือจริงๆมันจะมีอีกกราฟหนึ่งแยกออกมา แต่ว่าผมกลัวคลิปมันยาวไปเอาไปแค่นี้ละกัน ฉะนั้นอาวุธ สี่ ดาวมีชิ้นไหน Rust ขาดห้า Stringless ขาดห้า Moonmuun ขาดห้า ใส่ได้หมดเลย ส่วน viridescent ก็ใส่ได้ดีเช่นกันครับ ฉะนั้นทุกชิ้นคือคือกันหมดฮะ ต่างกันไม่มากถ้าคุณ balance ได้แล้ว ส่วนชิ้นที่ balance artifact ได้ง่ายที่สุดคือ viridescent Hunt ครับ โอเคนะฮะ แต่ถ้าอยากเล่นง่ายจริงๆ เวลา set up rotation ง่ายจริงๆเนี่ย Moonmuun กับ Stringless ผมยังคงเชียร์เหมือนเดิมเพราะการกด ulti ให้โดนมอนมันง่ายกว่าการไปกดตีใส่ monster โดยเฉพาะไอหมาคลั่งทั้งหลายที่คุณเจอใน Abyss ตอนนี้นะครับสำหรับคลิปนี้มีเท่านี้นะครับ ถ้าเห็นว่าคลิปมีประโยชน์ผมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับไปเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับทุกคน บ๊ายบาย